วิทยุธรรมสุขีสีน้ำเงินสวยมากๆนะครับ
มงคลที่34
ปกติเราจะเห็นสีทองใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นสีน้ำเงินที่มีจำนวนจำกัดนะ
นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ
สีพิเศษเหล่านี้จะมี3 สีนะครับคือสีน้ำเงิน
ความทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน
สีแดงและสีดำ
ความทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเป็นผลที่สำเร็จมาตั้งแต่ความ
จะเป็นรุ่นปุ่มใหญ่ จะสังเกตว่าตัวเลขจะใหญ่มาก หน้าจอ LED บอกระดับแบตเป็นรุ่นใหม่นะครับ เราผลิตพิเศษให้แบตเตอรี่ นานกว่าปกตินานสูงสุดถึง 18 ชั่วโมงนะครับ
ผลที่สำเร็จมาตั้งแต่ความเป็นอริย
วิทยุธรรมสุขีของแท้ มีรับประกันสินค้า 1 ปี
จัดเป็นมงคลอยู่ประการหนึ่ง
ถ้ามีปัญหาเคลมเครื่องเปลี่ยนเครื่องได้เลย
นิพพานแปลว่าดับ
ใช้ง่ายแค่เปิดเครื่องก็เล่นทันทีตรงนี้ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
คือความเย็นปราศจากกิเลสอันเป็นเครื่องร้อน กิเลสท่านเปรียบว่า
เปิดเครื่องเล่นธรรมะทันที
มีอาการประดุจไฟ
เราสามารถกด
เพราะล
ปุ่มตัวเลขเพื่อเลือกบทธรรมะที่ต้องการได้ตามคู่มือสารบัญนะครับ ถ้าไม่กดเขาก็จะเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆได้
งจิตสันดานให้เร่าร้อนอยู่เป็นนิจ เมื่อปราศจากกิเลสแล้วจิตก็เย็นสนิท
เหมาะสำหรับในการมอบเป็นของขวัญ ฝากพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หัวหน้างานได้หมดนะครับ
อีกประการหนึ่ง แต่เดิมได้แปลกันมาว่า หาเครื่องร้อยรัดมิได้อธิบายว่า
บทธรรมะจะเป็นบทลิขสิทธิ์แท้นะครับจะมีครบถ้วนทั้งบทสวดมนต์ ธรรมเทศนา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นิทานธรรมะเพลงธรรมะ
ภะคะวา
นิทานชาดก ดนตรีบำบัดในเครื่องเดียว
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ย้ำอีกครั้งนะครับ ของแท้ซื้อผ่านร้านมอลล์เท่านั้น
มิ
กดสั่งซื้อที่ตะกร้าสินค้าซ้ายมือด้านล่างได้เลยครับ
อันนำมาซึ่งความเดือดร้อนแห่งชีวิต ส่วนการไม่คบคนพาลเป็นเหตุให้เจริญด้วยสรรพสมบัติ เลื่อนฐานะของตนให้ดีขึ้นกว่าเดิม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ มาตาปิตุคุณังอะหังวันทามิ กราบ
จะพึงสงเคราะห์บุตรโดยสถานะห้า คือ ห้ามเสียจากความชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ศึกษาศิลปวิทยา หาคู่ครองที่สมควรให้
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังที่ได้สมาทานมาแล้วนี้ เพื่อจะรับรักษาไว้มิให้ขาดมิให้ทำลายณเวลานี้ ขอกุศลอันนี้จงเป็นอุปนิสัย และปัจจัย แก่อันกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ในอนา